รถไม่ได้สั่นนะตัวผมสั่นเอง <laughs> นะครับผมชอบจริงๆนี่อยู่ภายในนะครับของตัวของ CRV ครับอันนี้เป็นตัวของ 2.4 EL นะครับผมปี 2019 สเปคนี่ 7 ที่นั่งนะครับผมท็อปเลยสวยมากนะครับแล้วก็โฉมนี้นะผม Gen 5 นะครับผมเป็น generation ที่นะครับหลายคนหลายท่านชอบนะครับถูกใจทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายคือออร่ามากๆใช้ในครอบครัวนี่ถือว่าสบายสุดๆเลยนะครับผมนั่งสบายด้วยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของออปชันฟังก์ชันอะไรต่างๆก็ให้มาครบแล้วดูด้านนอกกันหน่อยครับคันนี้สีดำนะหน้าตาของเขาอารมณ์แบบหรูหราบวกกับความสปอร์ตนี่คือลงตัวสุดๆเลยนะครับนี่นะตั้งแต่ตัวของไฟหน้ากระจังหน้าหรืออะไรต่างๆออกแนวแต่งซิ่งก็ได้นะหรือจะใช้ในครอบครัวแบบชีวิตประจำวันก็จัดครบได้แบบไม่ยากถูกใจทั้งชายทั้งหญิงแบบนี้ครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 689,000 บาทเท่านั้นเองครับเรทผ่อนอยู่แค่ประมาณ 13,000 บาทเฮ้ยใครสนใจรถ 7 ที่นั่งแบบนี้มาที่โตโต้คาร์ได้เลยครับหรือทักกันเข้ามาก่อนได้ที่เบอร์นี้เลยนะ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ครับที่ CRV เอ้ยที่โตโต้คาร์